สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SP Electronic และอยู่กับผมช่างหน่องโมดิฟายนะครับ วันนี้มาซ่อมทีวี LG นะครับ สี่สิบสาม นิ้วอาการก็คือ อมีเสียงแต่ไม่มีภาพนะครับผม ตอนนี้ผมได้ตรวจเช็คไปเบื้องต้นแล้วว่าตัว หลอด backlight ทำงานผิดปกตินะครับผมแล้วก็บอร์ด power supply ตอนนี้นะครับผม ก็คือ อ่านั่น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  นั่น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 ก็คือบอร์ด power supply ตัวนี้นะครับผมมัน มี รอย เสีย นะครับ แต่ผมวัดไฟแล้วมัน มีไฟออกมาปกตินะครับ มีไฟออกมารอที่ตัว ที่ตัวนี้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับผมแล้วก็แต่ว่าไม่มีไฟจ่ายออกมาที่ตัวพอร์ตนะครับผมอันนี้ก็ลองเดี๋ยวเราจะมาลองตรวจเช็ค ตัวหลอดดูก่อนว่าความต้านทานหรือการกินกระแส ได้ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวไปรอชมกันครับผม ผมก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับ หลังจากเปลี่ยน ตัวหลอดไปสองหลอดนะครับวันนี้ผมต่อไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ไม่ใส่หน้าจอนะครับ ใส่ T-con ใส่ power supply ใส่เมนบอร์ดแล้วก็ใส่ตัวรับรีโมทนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ผมเปลี่ยนไปแล้วสองหลอดนะครับผมมาดูนะครับ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้หนึ่งหลอดนะครับแล้วตัวนี้หนึ่งหลอด เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด test ดู ว่ามันจะได้ไหม อันนี้ไฟ standby นะครับผมถ้ากดกดเปิดนะครับ ครับไฟ standby ดับ ปุ๊บอ้าวก็สว่าง ปกตินะครับ เดี๋ยวลองประกอบจอ อันนี้คือทำงาน อ่าโอเคแล้วนะครับผม ถ้าหลอดมันไม่ได้ความต้านทานตัว ไฟตัวนี้จะไม่จ่ายออกหลอดนะครับ ถ้าเราวัดไฟถ้าเราวัดไฟตัวนี้ มาก็ ถือว่าภาคจ่ายไฟก็ปกติจนกว่าเราจะ ทำหลอดให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไฟถึงตัวนี้จะมีวงจรเช็คกระแส ของหลอด แอล อี ดี นะครับถึงจะติดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมเรียบร้อย